โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องม้าม่วงปั่นสล็อตนะเพื่อนๆวันนี้ม้าม่วงก็จะพาเพื่อนมาเล่นเกม Bikini Paradise นะทุกคน ก็ไม่ได้เล่นนานมากนะ ไม่นานอาจจะไม่นานมากเท่าไหร่แต่ว่า อยากเล่นไงทุกคนวันนี้ก็เลยจะมาจัดสักหน่อยนะไป ก็วันนี้ม้าม่วงพกงบมาอยู่ที่ สองพัน นะทุกคนนะ bet ร้อย auto ไปเลยทุกคน ก็เกมนี้ ลุ้นได้ทั้งแตกนอกแตกในนะทุกคนนะ ใครที่เคยเล่นหรือใครที่เคยดูม้าม่วงเล่นเนี่ยก็น่าจะรู้นะ โอ้โห อยากให้อย่างนี้เกิดขึ้นใน free game เหลือเกินนะทุกคนน่าจะดี เฮ้ย มาว่ะ มาถึงก็ big win ไปก่อน สองพันแปด นะทุกคน โอ้โห คูณสิบสองไปเลยช็อตนี้ เอาเรื่อง ก็วันนี้นะเพื่อนมาม่วงก็เล่นอยู่ที่ megagame หกห้านะครับผมสำหรับใครนะที่สนใจอยากจะมาเล่นที่เดียวกันกับม้าม่วงหรือใครอะ อยากรู้ว่าม้าม่วงเล่นอยู่ที่ไหนนะก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปกันได้เลยนะทุกคนเนี่ยที่ megagame หกห้าที่ม้าม่วงเล่นอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time นะเพื่อนก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเหมือนกันนะทุกคน เฮ้ย ขึ้นมา สามพันเจ็ดร้อย แล้วนะทุกคน แตกนอกก็ดีนะ แต่ถ้าจะให้ดีต้องเข้า free game นะเพื่อนๆ เกมนี้ เออ หาเฉย มาแล้วบอกว่าถ้าจะให้ดีต้องเข้า free game มันก็เข้าให้เราว่ะทุกคน อุ้ยสองสาว จ่ายไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่นะ เท่าไหร่ช็อตนี้ สามพันเก้าร้อย ว่ะ เฮ้ย แจ่มเลย นี่นะถ้าแบบว่าสาวใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะ ผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำมาแถวไหนมันจะเลื่อนมาให้อยู่เต็มแถวเลยนะทุกคน ก็คือว่าดีมากนะถ้าแบบว่า อ่าผู้หญิงมาหลายๆตัวเนี่ยยิ่งดีเลยทุกคนโอ้โหแป๊บเดียวหมุนสุดท้ายละ เอออันนี้ก็ก็ดีก็ดีอยู่ แต่ไม่ได้ดีมากนะเพราะว่าตัวแรกมันคูณหนึ่งอะทุกคน ห้าพันหก free game ครั้งแรกของเราได้มา ห้าพันหกร้อย สวยงาม ตอนนี้ก็ขึ้นมา แปดพัน แล้วนะทุกคน ไปต่อ ลุยต่อครับลุยต่อ ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่ดีมากนะทุกคนนะ โอ้ย พูดไปก็หาวไป ช่วงนี้นอนน้อยนะทุกคนนะ ถ้าสมมติว่ามาเล่นเนี่ยมา เล่นสล็อตให้เพื่อนๆดูแล้วแบบว่าหาวแล้วไม่ต้องสงสัยนะทุกคน นอนน้อยนอนไม่ค่อยตรงเวลานะก็ต้องมีแบบว่าหาวกันบ้างนะ แล้วเงียบไปเลยหายไปละพันห้านะทุกคน กำไรที่ได้มาหายอย่างไวเลยว่ะ นี่ ว้าวยับไม่มีบิ๊กวินเลยนะ เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น กำไรหายไวมากทุกคน จาก แปดพัน ตอนนี้เหลือ ห้าพัน แล้วอะหายไป สามพัน แล้วนะทุกคนนะ เฮ้ย อะไรมันจะโหดขนาดนั้นนะ อือหือ หายไปครึ่งหนึ่งละ What What จริงๆ อืม ไปแบบไม่กลับ ไปแบบต่อเนื่อง และยังไม่หยุดไง ยังไม่หยุดว้าวไงทุกคน เฮ้ย โอ้โห ที่ได้มาตอนแรกนี่คือหายหมดแล้วนะทุกคนนะ อือหือ มันเกินไปเปล่า ฟรีเกม เออ ต้องมาละ ถ้าไม่มาตอนนี้น่าจะหมดนะทุกคน เหลือ สองพัน กว่าทุกคน จากขึ้นไป แปดพัน กว่า โอ้โห โหดมาก เออ มาก่อน นั่นแหละ แถวสองแถวสาม สวยๆแบบนี้ เท่าไหร่ ช็อตนี้ยังไง อุ้ย ขึ้นไป สามพัน ขึ้นไป สี่พัน ไหม ห้าพันสี่สิบ ว่ะทุกคน สวย เฮ้ย ถือว่ามาดีเลย แล้วก็ว่าว แล้วก็ว่าว เฮ้ย โอ้โห จ่ายแบบเบาๆ ให้มันขึ้นหมื่นหน่อยไม่ได้เลยเพื่อนอีก สองพัน เอง อีกพันเอ้ยสามร้อยเนี่ย เฮ้ย เออขึ้นหมื่น comeback คูณสิบไปพันสองช็อตนี้นะ โอ้โห แต่ถือว่าดีทุกคน comeback อุ้ย แล้วแตกนอกต่อเลยตอนแรกว่าจะเลิกแล้วงั้นทุกคนนะ อ่าสวย จังหวะนี้ก็เลิกเลยนะทุกคนที่เข้าฟรีเกมเสร็จออกมาแตกนอกต่อขึ้นมาหมื่นหกเลยนะทุกคนนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม้าม่วงด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากให้ม้าม่วงเล่นเกมอะไรให้ดูเนี่ย คอมเมนต์มาขอกันได้เลยนะทุกคนโอ้โหสำหรับ Bikini Paradise วันนี้ก็ กำไรนะทุกคนนะ เต็มไม้เต็มมือเลยนะก็ สำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ละเพื่อนๆก็ เจอกันครับผมบ๊ายบาย